สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับในทัวร์นาเมนต์สำคัญของฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่แล้วก็ชุดเยาวชนในช่วงนี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นะครับนักเตะไทย ก็ได้เข้ารายงานตัวนะครับ ในรุ่น U19 ปี ที่แคมป์บางบ่อสมุทรปราการนะครับ ก็ได้เริ่มทำการฝึกซ้อมวันแรกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันวันแรก เพื่อจะรวมตัวในการฝึกซ้อมเตรียมพร้อมนะครับในการแข่งขันในฟุตบอล Seoul Earth on Us นะครับ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งในรายการนี้นะครับเราจะได้พบกับทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติ เกาหลีใต้ และก็พบกับทีมชาติอินโดนีเซียคู่ปรับเรานะครับในรุ่น U19 ปี ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผมให้รายละเอียดนะครับแล้วก็รายงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพูดคุยในมุมมองต่างๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะแข่งขัน ซึ่งเหลือเวลาแค่ 2 อาทิตย์กว่าครับวันที่ 28 เนี่ยไทยก็จะเจอเกาหลีแล้วครับ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ลองหวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามรายการผมมาจะทราบความสำคัญของทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วก็วันที่ 30 เราจะพบกับ คู่ปรับนะครับในย่านอาเซียนที่เราไปแพ้มา1-0 ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่น U19 ปีที่อินโดนีเซีย ก็คือทีมชาติอินโดนีเซียนี่แหละทีมที่ เราอยากจะแก้มือเหมือนกัน นะครับในครั้งนี้แล้วก็สำคัญนะครับแมตช์สำคัญเลยคือวันที่ 1 กันยายน ทีมชาติไทยชุด U19 ปีบูล็อกทีมนี้นะครับ จะพบกับทีมชาติอาร์เจนตินา นะครับในการแข่งขันที่โซลเกาหลีใต้ ซึ่งมันมีโอกาสน้อยมากครับที่เราจะได้พบกับทีมชั้นนำ ranking อันดับหนึ่งของโลกอย่างอาร์เจนตินาในครั้งนี้ ครับก็ถือว่าเป็นข่าวคราวการเข้ารวมตัวฝึกซ้อมนะครับโดยจะทำการรวมตัวฝึกซ้อมกันในเริ่มวันนี้นะครับจนถึงวันที่ 14 นะครับวันที่ 14 อีก 2 วันเนี่ย ทีมชาติไทยชุด U19 ก็จะเดินทางไป ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อทำการฝึกซ้อมต่อนะครับที่แคมป์ใหญ่ที่บุรีรัมย์ แล้วก็จะเดินทางไปทำการแข่งขันในช่วงวันที่ 23 24 นะครับจะเดินทางไปที่กรุงโซลเพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันแมตช์แรกในวันที่ 28 ครับ เดี๋ยวนะครับนักเตะที่มารวมตัวมีใครบ้างเดี๋ยวผมจะรายงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ครบทีมครับ ก็จะเป็นลักษณะทยอยกันมา โดยเฉพาะนะครับเอราวันกาดิเย่เนี่ยได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ ซึ่งมีรายชื่อแน่นอนครับในทีมนี้เนี่ย FA Thailand ประกาศออกมาแล้วครับว่ามีชื่อของเอราวันกาดิเย่นักเตะจากโอลิมปิกลียง นะครับแต่อาจจะเป็นการมา ร่วมทีมนะครับในช่วงเวลาก่อนการแข่งขัน แล้วก็ครั้งนี้นะครับ การเตรียมทีมเนี่ย การไปพบกับทีมเกาหลีใต้กับอาร์เจนตินาเนี่ยซึ่งเป็นทีมใน ranking ระดับสูงของโลก เราจะได้เห็นพัฒนาการต่างๆ ของนักเตะชุดนี้นะครับ นักเตะทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเยาวชนใดๆก็ตามแต่นะ ทัศนคติเนี่ยผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วว่า ในมุมมองที่จะทำให้วงการฟุตบอลไทยเราเนี่ย ก้าวหน้าขึ้นไปอย่างมั่นคงนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะต้องช่วยกันครับในวงการฟุตบอลในครอบครัวฟุตบอลเรา ช่วยกันนะครับในการที่จะให้กำลังใจน้องๆ นักเตะทุกคนที่จะทำการแข่งขันไม่ว่าจะรุ่นใดก็ตามแต่ครับ ในช่วง 2-3 เดือนนี้ นักเตะรุ่น U16 ปีชุดของเซอร์เต็ดนะฮะ จะเด็ดมีลาบเนี่ย ก็มีโปรแกรมการแข่งขันที่สำคัญคือรอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย นะครับที่แข่งขันกันที่จังหวัดชลบุรีในช่วงปลายเดือนตุลาคม U20 ของเรา ก็แข่งขันคัดเลือกเหมือนกันครับในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ซึ่งจะแข่งขันกันในเดือนหน้านี้ครับช่วงปลายเดือนเหมือนกัน ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพในสายที่เราแข่งขันทั้ง 2 ทีม ทั้ง U16 ทั้ง U19 นะครับ ที่จะไปแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับในปีหน้าทั้ง 2 ทีม ซึ่งนะครับในรุ่น U16 ปีเนี่ยเขาจะคัดเลือกนะครับ 8 ทีม ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเพื่อจะไปแข่งขันฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายในรุ่น U17 ปีนะครับในครั้งหน้า และฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่น U20 เนี่ยซึ่งปีนี้เป็น U19 เขาจะคัด 4 ทีมครับ ไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย U20 ในการแข่งขัน Seoul Earth on Us ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เนี่ยทีมชาติเกาหลีใต้ก็เตรียมทีม U19 เขาเพื่อการนี้นะครับอาร์เจนตินาก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่อไปนี้นะครับใต้เดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ย ในรุ่นเยาวชนของเราทั้ง U19 และ U16 เนี่ย จึงเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งสิ้นครับ และประสบการณ์ของน้องๆนะครับในรุ่นเยาวชนต่างๆ เหล่านี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในพัฒนาการของฟุตบอลไทย ในฟุตบอลยุคใหม่ในยุคนี้ครับ นักเตะในรุ่นเยาวชนเนี่ย เราจะเห็นว่ารามีนยามาลนะครับหรือนักเตะหลายๆคนในโลกนี้เนี่ย ที่เขาเป็นระดับซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของโลก ล้วนแต่นะครับ มีฝีเท้าที่ดีนะครับและประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุในวัยที่10 กว่าปีเนี่ยนะครับยังไม่ถึง 20 ปีสักคนเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะมองแล้วว่าเราจะพัฒนาฟุตบอลของเราเนี่ย ให้ก้าวหน้าไปถึงระดับเอเชียระดับโลกเนี่ยฟุตบอลระดับเยาวชนเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะโฟกัส และตอนนี้ FA Thailand เนี่ย ไม่เคยมียุคไหนนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับเยาวชนได้เด่นชัดเป็นรูปธรรมเท่ากับยุคนี้มาก่อน นะครับ แล้วก็มันผูกพันกับวิธีการทำทีมของโค้ชมาซาดาอิชิ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ มีวิธีการทำทีมมีวิธีการโค้ชในลักษณะฟุตบอลยุคใหม่ ในแนวทาง Japan Way สิ่งต่างๆมันกำลังมีความสัมพันธ์กันในนัยยะที่น่าสนใจมาก และนะครับครอบครัวฟุตบอลนะครับในการที่ติดตามชมเนี่ย ผมก็กราบเรียนมาตลอดครับว่าเราต้องมีทัศนคติที่ตรงและเข้าใจ นะครับมีน้ำใจนักกีฬาครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสปิริตนี่สำคัญมากครับ มันจะทำให้สิ่งที่มันแย่ๆมันกลายเป็นดี และสิ่งที่ดีมันจะดีขึ้นไปอีกถ้าไม่มีน้ำใจนักกีฬานะครับถ้าเราไม่มีสปิริตนะ มองแต่ในแง่ลบ ดูฟุตบอลไม่สนุกเรามองในมุมลบมากเกินไปเนี่ย สิ่งที่ดีอยู่นะฮะมันจะแย่ลงแล้วสิ่งที่แย่ นะครับมันก็จะแย่ลงไปอีกสองทางเลือกนะครับว่าเราจะเลือกไปทางไหนตอนนี้ ในขณะที่ฟุตบอลทีมชาติไทยของเราตอนนี้ ในระดับยอดพีระมิดฝั่งขวาคือทีมชาติชุดใหญ่เราเนี่ย ไต่ขึ้นมา10กว่าอันดับนะฮะภายในระยะเวลาแค่ครึ่งปี และตอนนี้เราอยู่ในเบอร์หนึ่งของอาเซียน และเป็นที่จับตามองของเอเชีย และทีมชาติเราเนี่ยเป็นที่เคารพนะครับของบรรดาเพื่อนบ้านเราในย่านอาเซียน ก็ให้เกียรติเรา แม้กระทั่งทีมระดับชั้นนำอย่างเอเชียอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย เขาก็เริ่มให้เกียรติทีมชาติไทย เขาก็เริ่มมองแล้วนะครับว่าในภูมิภาค อาเซียนของเราเนี่ย ก็มีทีมชาติไทยนะครับทีมชาติอินโดนีเซียทีมชาติเวียดนาม โดยเฉพาะทีมชาติไทยของเราได้รับเกียรติ ได้รับมุมมองที่ดีจากเกาหลีจากญี่ปุ่น นะครับได้รับเกียรติจาก ทีมอย่างออสเตรเลีย ในมุมมองทีมเยาวชนชุด U16 นี่เป็นจังหวะที่มันไม่เคยเกิดขึ้นที่มันมีนัยยะสำคัญนะครับ ในมุมมองต่างๆของวงการฟุตบอลไทย ที่เรากำลังก้าวเดินอย่างระมัดระวังและทำงานอย่างรอบด้าน นะครับเราจะเห็นข่าวคราวเกี่ยวกับการพัฒนาผู้ตัดสิน พัฒนาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเยาวชนฟุตบอลหญิงนะครับ ในวงการฟุตบอลของไทยตอนนี้ FA Thailand เนี่ย ได้ทำการพัฒนาลีกจนถึงลีก 3ลีก2ลีก3เนี่ย ลีก2เรามี VAR แล้วนะครับมุมมองต่างๆในการพัฒนาของวงการฟุตบอลไทยตอนนี้ มันเป็นการขับเคลื่อนในลักษณะที่มีความสัมพันธ์กัน ผู้ตัดสินโค้ชเยาวชน สปีดบอลเทคนิคฟุตบอล วิธีการทำทีมระเบียบวินัย ร่างกายของเด็กเราอายุ 15-16 ปีเนี่ยสูง 170 180 จิตใจของเด็กก็ support มาพอดีครับ เด็กอย่างปรเมศนะน้องๆอย่างปรเมศ น้องๆอย่างณัฐกิจน้องๆอย่างจอมพลในหลายคนอยู่ใน U16 เนี่ย ก็มีจิตใจในลักษณะที่เป็นนักสู้กล้าเล่น และเรายังเห็นทีมอย่างสุวรรณภูมิ FC เนี่ยที่มีความโดดเด่นอย่างมากนักเตะของสุวรรณภูมิ FC ไปได้ แชมป์โกเทคัพมานะครับที่สวีเดน นักเตะ3คนก็ได้รับการเซ็น สัญญานะครับกำลังจะได้รับการเซ็นสัญญาจาก สโมสรชั้นนำที่บุนเดสลีกา หลายสิ่งหลายอย่างครับ มาดามแป้งเองก็ตระเวนนะครับในการที่จะค้นหานักเตะที่เป็นลูกครึ่งที่มีฝีเท้าดีๆในยุโรปเข้ามาเสริมทัพทีมชาติไทย โค้ชมาซาดะอิชิก็มุ่งมั่นพัฒนาเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยให้พัฒนาก้าวหน้า นะครับในรูปแบบที่เป็นมาตรฐานระดับเอเชียหรือระดับโลก สิ่งเหล่านี้มันมาประกอบกันครับเป็นองค์ประกอบ ที่ทุกคนมุ่งมั่นในการร่วมพัฒนารวมทั้งฝ่ายเทคนิคนะครับ ท่านดร.ชาญวิทย์ผลชีวินเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน มันกำลังขับเคลื่อนไปครับ ขับเคลื่อนไปอย่างมีนัยสำคัญด้วยผมพูดแค่นี้แหละวงการฟุตบอลไทยตอนนี้ อะไรที่เป็นลบๆนี่ผมคิดว่าไม่ควรจะคิดณวันนี้นะครับฟุตบอลไทยเราเนี่ยกำลังอยู่ในระยะที่เรากำลังดีวันดีคืน เป็นคนไข้ก็กำลังจะฟื้นไข้ครับแต่ยังไม่ลงจากเตียงครับ เริ่มกินข้าวต้มได้เริ่มเดินเข้าห้องน้ำเองได้ นะครับถ้าเมื่อไหร่เนี่ยออกจากอาการพักฟื้นเมื่อไหร่เนี่ย ผมหวังว่านะผมคิดว่านะทีมชาติไทยเราเนี่ยมีโอกาสจะติดอยู่ในท็อป 10 ของเอเชีย อันนี้ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะณวันนี้มันเห็นวี่แววหลายอย่าง นะครับ ช่วงเวลานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลไทยลีกของเราตอนนี้เข้มข้นมาก ต้องชื่นชมเลยนะครับฟุตบอลไทยลีก พรุ่งนี้นะครับ ทรูแบงคอกก็จะแข่งขันกับซานตงไทซานในการเพลย์ออฟในรายการฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับอีลิท ปี 2024-2025 นะครับพรุ่งนี้เวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มนะครับ ให้กำลังใจ ทรูแบงคอกของไทยเรานะครับ ที่จะเจอกับซานตงไทซาน ฟุตบอลในไทยลีกของเราตอนนี้ไม่ธรรมดาครับ ดูตัวผู้เล่นดูวิธีการเล่นดูสปีดบอลดีขึ้นเยอะครับสนามก็ได้รับการปรับปรุง วงการฟุตบอลไทยตอนนี้ผมบอกไว้เลยครับว่า เรากำลัง อยู่ในช่วงที่กำลังจะพัฒนาไปอย่างน่าจับตามองอย่างยิ่ง วิธีการคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวฟุตบอลเนี่ยสำคัญมากนะอยากจะบอกเลยครับว่า คำว่าครอบครัวฟุตบอลก็หมายความว่าทุกคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลรวมทั้งกองเชียร์ด้วยเนี่ยถ้ามีทัศนคติตรงเนี่ยผมบอกไว้เลยมันจะเป็นแรงผลักดันให้ทีมชาติไทยเราพุ่งไปข้างหน้าในระดับเอเชียระดับโลกได้เร็วยิ่งขึ้น ทุกอย่างมันก็จะดีเกื้อกูลกันไปหมดครับ ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยกำลังเตรียมตัวนะชุดใหญ่เนี่ย กำลังจะเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลสามเส้านะครับ ที่ประเทศเวียดนามในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็จะมีทีมชาติรัสเซีย ทีมชาติเวียดนามแล้วก็ทีมชาติไทย3ทีมนะร่วมการแข่งขัน ซึ่งทีมชาติรัสเซียเนี่ยอยู่ในแรงกิ้ง อันดับ33ของโลกนะครับก็จะพบกับทีมชาติไทยในวันที่7กันยายนที่ถึงนี้แล้วก็วันที่5เนี่ย ทีมชาติเวียดนามจะพบกับทีมชาติรัสเซียครับเวียดนามก็อยู่ในแรงกิ้งอันดับที่516นี่ฮะอยู่ประมาณเนี้ย ก็ต่ำกว่าเราประมาณ10กว่าอันดับเราก็มีโอกาสนะครับที่จะเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าเราได้ ในครั้งนี้นะครับ การแข่งขันที่ประเทศเวียดนามเนี่ยอย่างที่คลิปที่แล้วนะครับผมพูดถึง กระแสบางเรื่องนะครับ เกี่ยวกับมุมมองของนักเตะบางคนแค่นั้นเองครับ เป็นเรื่องของอดีตนักเตะทีมชาติรัสเซีย แต่มันไม่เกี่ยวข้องนะครับกับทีมชาติรัสเซีย ในระดับนานาชาติในระดับฟุตบอลเนี่ยก็คนละเรื่องครับ ก็โปรแกรมการแข่งขันยังเหมือนเดิมนะครับคงเดิมแล้วก็ ผมไปเจอข่าวในสื่อทีมชาติเวียดนามเนี่ย โอ้โหครับตอนนี้ที่เวียดนามคึกคักมาก เกี่ยวกับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ที่จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติบินดินนะครับ โดยมุมมองของ สื่อมวลชนเวียดนามเนี่ยก็น่ารักเหมือนเดิมครับเพื่อนบ้านเรา เขามองในลักษณะคล้ายๆว่า ทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนี่ก็ต่างเป็น ทีมฟุตบอลชั้นแนวหน้านะครับ ของภูมิภาคอาเซียน แล้วก็ครั้งนี้นะครับทั้งสองทีมของเรานะครับ ได้ตกรอบฟุตบอลโลกมาเหมือนกันนะครับ ก็โดยเขาเข้าใจด้วยนะว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับ การ สับเปลี่ยนโค้ชนะครับ แล้วก็ มีผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีในเริ่มแรก แล้วก็มาพลาดในประตู ที่สำคัญนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับทีมชาติจีน แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ ซึ่งมีโอกาสดีกว่า แล้วเวียดนามเองก็ไปพ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซีย เกี่ยวกับเรื่องตัวผู้เล่นด้วย คือเขาค่อนข้างที่จะมองในลักษณะที่ มีมุมมองที่ละเอียดครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร มุมมองที่ละเอียดมันจะเป็นการให้กำลังใจนะครับ รู้ที่มาที่ไปแล้วเราจะไม่รู้สึกท้อแท้แล้วเดินก้าวไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องนะครับ เวียดนามเขามองดีครับ แล้วก็เขายังแต่ว่าทัศนคติสิครับเขาจะมองว่าการแข่งขันครั้งนี้จะทำให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยสร้างผลงานที่ดีใน AFF ปลายปี นะครับ ซึ่งผมคิดว่านะ AFF กับเรื่องนี้เนี่ยทางมุมมองของทีมชาติไทยเราเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากเวียดนาม เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสที่ AFF นัก เพราะว่าการแข่งขันที่เรามองตอนนี้ทีมชาติไทยเราต้องการขึ้นไปอยู่ในระดับท็อป ในระดับสูงของเอเชียครับ เราเดินมาขนาดนี้แล้วเนี่ย AFF เนี่ยเราอาจจะใช้ทีมอีกทีมหนึ่งก็ได้ เพราะว่านักเตะเราก็ค้าแข่งอยู่ต่างประเทศหลายคน นะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่ารักเพื่อนๆเรานะครับ เวียดนาม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคึกคักมากครับเพราะเวียดนามเองเขาก็อยากจะเจอกับไทย ไม่ได้เจอกันพอสมควรแล้วครับ เวียดนามกับไทยเนี่ย ถ้าเจอกันใน AFF ปลายปีเนี่ยก็น่าจะสนุก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะได้เจอเขาแล้วครับ ในช่วงต้นเดือนหน้านี่แหละ หลังทัวร์นาเมนต์ U19 นะครับ ติดตามกันได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาสรุปเรื่องราวโดยย่อนะครับ มุมมองกว้างเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วก็ชุดเยาวชนของเรา ที่กำลังจะ ทำการแข่งขันใน U19 ในช่วงปลายเดือนนี้อีก 2 อาทิตย์ แล้วก็ช่วงต้นเดือนกันยายนก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ที่จะไปแข่งขันฟุตบอลสามเส้า ก็เป็นภาพรวมนะครับ ภาพรวมที่มาสรุปคล้ายๆสรุปนั่นแหละครับ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเรามองเห็นภาพรวมแล้ว เราจะได้รู้ว่าบรรยากาศฟุตบอลไทยเราตอนนี้ค่อนข้างจะดีครับ ก็ถ้าเกิดเราเข้าใจในทุกมุมแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถติดตามฟุตบอลไทยได้อย่าง มีความสุขแล้วก็ทำให้เราได้ให้กำลังใจกับทีมชาติไทยเราทุกชุด ผมบอกไว้เลยครับว่าตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงปีใหม่ บรรยากาศฟุตบอลไทยเราจะคึกคักมากนะครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์แข่งมีเยอะเหลือเกินครับในทุกรุ่นด้วย ดังนั้นนะครับผมจำเป็นจะต้องสรุปเป็นระยะระยะแบบนี้แหละครับเราจะได้เห็นภาพรวมเราจะได้ไม่งงนะครับว่าทีมไหนแข่งอะไรเพื่ออะไรตอนนี้3ทีมหลักๆเลยครับ U19 U16 แล้วก็ชุดใหญ่ครับ และยังมีช่วง AFF อีกไม่แน่ใจว่าจะเป็น U23 หรือเปล่า ก็รอการตัดสินใจของ FA Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะรู้ว่าจะเป็นทีมไหนในการแข่งขัน AFF ปลายปีนี้ช่วงนี้ความเคลื่อนไหวมีเยอะมากครับ ทั้งฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งไทยลีก แล้วก็ สภาพแวดล้อมของฟุตบอลไทยตอนนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงทำงานกันอย่างเต็มที่ และมีวี่แววนะครับมีแนวทางที่ดี มีโอกาสที่ทีมชาติไทยเราเนี่ย จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้อย่างแน่นอนครับ